A relationship shouldn't be this difficult. We both deserve to be happy. ฉันไม่เห็นว่าเราจะมีอนาคตด้วยกันต่างหากสวัสดีค่ะ วันนี้โรซี่จะมาสอน 10 ประโยควิธีการบอกเลิก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe page โรซี่ด้วย เป็นกำลังใจนิดหน่อย ประโยคแรกคือ I'm not ready to settle down. โอเค อีกรอบหนึ่ง I'm not ready to settle down. Settle down แปลว่า ปักหลัก หมายความว่าประโยคนี้แปลไม่ยาก I'm not ready ฉันยังไม่พร้อมที่จะปักหลัก แค่นั้นค่ะ เราน่าจะใช้ประโยคนี้กับคนที่เรายังไม่พร้อมที่จะปักหลักด้วยกัน หรือเราอาจจะไม่ได้รักคนนั้นแท้ๆ ประโยคที่สองคือคำว่า We're too different. เอาอีกรอบหนึ่ง We're too different ซึ่งแปลว่าเราต่างกันเกินไปนั่นเองค่ะ หมายความว่าเราน่าจะเข้ากันไม่ได้ค่ะ ประโยคที่สามคือ A relationship shouldn't be this difficult. A relationship shouldn't be this difficult. ประโยคนี้ก็แปลไม่ยากค่ะ A relationship ความสัมพันธ์ shouldn't ไม่ควรจะ be this difficult ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ยากขนาดนี้ค่ะ A relationship shouldn't be this difficult. ความสัมพันธ์ไม่ควรจะเป็นเรื่องยากขนาดนี้ค่ะ ต่อไปเรามีประโยคว่า I don't see this going anywhere. ถ้าเราแปลตรงตัว มันก็แปลว่า ฉันไม่เห็นว่าเราไปที่ไหนเลย แต่ว่าความหมายแท้จริงคือ ฉันไม่เห็นว่าเราจะมีอนาคตด้วยกันต่างหาก ประโยคที่ 5 คือ We both deserve to be happy. เอาอีกรอบหนึ่ง We both deserve to be happy. คำว่า deserve ก็แปลว่า สมควร หมายความว่าเราทั้งคู่สมควรที่จะมีความสุข แต่จริงๆแล้วเราไม่มีความสุขอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นฉันสมควรที่จะมีความสุขค่ะ ประโยคที่ 6 I don't think we bring out the best in each other. อีกรอบหนึ่ง I don't think we bring out the best in each other. อยากจะบอกว่าคำว่า bring out the best in someone ก็แปลว่าดึงส่วนที่ดีที่สุดออกมา แปลว่า ฉันไม่คิดว่าเราดึงส่วนที่ดีที่สุดออกมาให้กัน แล้วถ้าเราอยากจะพูดแรงกว่านี้ เราจะพูดว่า I think we bring out the worst in each other. ต่อไปมีประโยคว่า There's just something missing from our relationship. อีกรอบหนึ่ง There's just something missing from our relationship. อันนี้ก็แปลไม่ยากค่ะ เหมือนว่ามีอะไรสักอย่างขาดหายจากความสัมพันธ์ของเรา ต่อไปเรามีประโยคว่า I need to focus on my career. I need to focus on my career. คำว่า focus ก็แปลว่า มุ่งเน้น ฉันต้องมุ่งเน้นไปที่งานของฉัน แทนที่มุ่งเน้นไปที่ความรัก แต่มุ่งเน้นไปที่เรื่องงานมากกว่า ต่อไปเรามีประโยคว่า I just need some space. อีกรอบหนึ่ง I just need some space. อันนี้ก็แปลไม่ยากค่ะ ฉันแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ประโยคสุดท้ายคือคำว่า I can't do this anymore. ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ครบ 10 ประโยคแล้ว อย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หล่อแล่ไม่น่าจะบอกเลิกกับแฟน รักกันไว้จะได้มีความสุขด้วยกันตลอดไปสำหรับวันนี้ขอด้วยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ